สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจการเดินทางเยือนเอเชีย สี่ ประเทศแล้ว โดยที่ประเทศสุดท้ายประเทศฟิลิปปินส์ โอบามาให้คำมั่นที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีนะคะ ในการช่วยเหลือในการต่อสู้กับภัยคุกคามรอบด้าน ขณะที่ประเทศสปปลาวค่ะ เตรียมจัดการประกวดลาวซุปเปอร์โมเดล สองพันสิบสี่ เพื่อเฟ้นหานักแสดงนะคะ รวมไปถึงทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมในเวทีอาเซียนอีกด้วย ไปติดตามรายละเอียดรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในภูมิภาค ในช่วงสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐเสร็จสิ้นการเดินทางเยือนสี่ชาติเอเชียแล้วเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ โดยระหว่างการเดินทางเยือนฟิลิปปินส์ประเทศสุดท้าย โอบามากล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าเหล่าทหารภายในโรงยิมที่ฟอร์ตโบนีฟาซิโอในกรุงมะนิลา โดยย้ำว่าการกระชับความสัมพันธ์ของสหรัฐและฟิลิปปินส์เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายมุ่งสู่เอเชียแปซิฟิกและให้คำมั่นในการเป็นพันธมิตรที่ดีที่จะช่วยเหลือฟิลิปปินส์ปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพด้านดินแดน รวมถึงลงนามในบันทึกข้อตกลงทางการทหารกับฟิลิปปินส์นาน สิบ ปี ซึ่งจะเปิดทางให้สหรัฐสามารถส่งทหารอากาศยานและเรือรบไปประจำการที่ฟิลิปปินส์ได้มากขึ้นขณะที่ฉินกังโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงข่าวต่อกรณีที่มีสื่อมวลชนต่างชาติวิเคราะห์ว่าการที่โอบามาเดินทางเยือนเอเชียแปซิฟิกโดยไม่เดินทางไปจีนเพราะสหรัฐต้องการแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่าพร้อมต่อสู้และจะยืนอยู่เคียงข้างประเทศที่มีปัญหากับจีนซึ่งฉินกังระบุว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดและท่าทีของสหรัฐในอนาคต นายทองคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชา กล่าวภายหลังการพบปะหารือและคารวะรับตำแหน่งของไอฮานเคมันตัก เอกอัครราชทูตตุรกีประจำกัมพูชาคนใหม่ ซึ่งภารกิจแรกของทูตตุรกีคือการกระชับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวโดยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ สายการบินของตุรกีอาจเปิดเส้นทางและให้บริการ เที่ยวบินตรงจากกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี มายังประเทศกัมพูชา เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ โดยในปัจจุบันเมืองพระนครในจังหวัดเสียมเรียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทนครวัด นับเป็นจุดหมายปลายทางที่ชาวตุรกีเดินทางเข้ามาเที่ยวชมมากที่สุด นางองซานซูจีหัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ได้เสนอยกให้บ้านของนายวินติน หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรค เอ็น แอล ดี ซึ่งเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้เป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังในอดีตนายวินตินเคยดำรงตำแหน่งบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์หงสาวดี และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรค เอ็น แอล ดี ร่วมกับนางองซานซูจี ก่อนที่จะถูกจำคุกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และถูกจองจำยาวนานถึง สิบเก้า ปี ก่อนได้รับการปล่อยตัวในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหลังได้รับการปล่อยตัวเขาก่อตั้งมูลนิธิ The Win Tin Foundation เพื่อช่วยเหลือนักโทษทางการเมือง โดยนายวินตินเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในงานฌาปนกิจศพมีชาวพม่าเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศสปป.ลาว จัดแถลงข่าวเชิญชวนให้บรรดาหนุ่มสาวเข้าร่วมการประกวดลาวซุปเปอร์โมเดล สองพันสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจัดการประกวดขึ้น ภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับบริษัทเอกชนอีกสองแห่ง วางแผนที่จะใช้ศูนย์ประชุมและนิทรรศการลาวไอเทคเป็นสถานที่จัดงาน โดยนายวิไลศักดิ์พจคำสภู ประธานคณะผู้จัดโครงการประกวดกล่าวว่า ต้องการเปิดโอกาสให้เยาวชนกล้าแสดงออก ขณะที่กติกาการแข่งขันหนุ่มสาวต้องนำเสนอขนบธรรมเนียม และประเพณีอันดีงามของชาติ ด้วยการแต่งกายอันเป็นเอกลักษณ์ การประยุกต์ผ้าไหมลาวโดยนอกจากผู้ชนะการประกวดจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของลาวแล้ว ยังจะได้ทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมของประเทศ ในเวทีอาเซียนอีกด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของชาวจังหวัดภาคใต้กันค่ะ